ครับทุกคนมาโกศลจะพามาเที่ยว พระนอนวัดนามะตูมครับเพื่อนๆ บรรยากาศ ตอนบ่ายครับ สวยครับเพื่อนๆเพิ่งทำเสร็จ องค์ใหญ่มากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโกศลจะถ่ายรีวิวให้ดูครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โกศลด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้โกศลด้วยนะครับ มามาดูกันครับทุกคนโอ้สวยครับเพื่อนๆ